นนก,เก็เป็นผภรรักผู้ใหญ่เพิ่นเน้นหนิแกเนาะอ่าเพิ่นช่วยทั้งครอบครัวของน้องนี่กอ่าแต่ที่กี้ยุ่นตอนฝนตกมานี่กจนบ่มีบ่อนอยูเ่เพื่อนเนาะมาเยี่ยมพอ่อมาอยู่นั่พ่อกับแม่์หนิแก,นนกนจนบ่มีนอนบ่อนอยู่บนนอนพุ่นแหไรพี่น้องเลยอ่าตอนนี้คือเป็นจังได๋มีห้องเป็นของตัวเองเลยเออดีใจบ่ดีใจเนาะพ,พี่น้องเลย โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัสสกุ่สุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยบอกว่าซีอยู่ใกล้อยู่ไกลน้องพ่อพี่น้องมาพบมาพอกับบาวจิตอุตมพรคือเขาเนาะคือตัวนี้น้องพ่อพี่น้องทางบัวจิตเองเนี่ยพาทุกคนมาหาทางครอบครัวของน้องเดือนเพิ่นคือเมื่อนี่นะทางบัวจิตเองน้องพ่อพี่น้องมานํากันกับทางทีมงานแถวนี้แหละว่าแล้วก็คือทั้งนาบาสนเพิ่นน้องพ่อพี่น้องเพิ่นได เอาเครื่องเนาะมามอบให้ทั้งครอบครัวของเอน็นนัทเพิร์นก็คือเพื่อนของเพิ่นกับนาเพื่อนของเอ็นนัทใกล้กันน้องพอพี่น้องวันนี้น้องพอพี่น้องไปจิตเองกับสีเข่ามาถามไทยและการเยี่ยมยามถามไทยบึง้งทั้งน้องเดือนน้องพอพี่นอ้องว่าเป็นจังใดไปห้องห้ามุงเย็ยนเพิร์นได้เครื่องได้ชุดได้ปุ่มได้โซลและโบน้องพอพี่น้อง,องจังใดก็ถือเอาโอกาสนี้แหละน้องพอพี่น้องเองเขาไปถามไทยทางครอบครัวของเพิ่นกันเลยน้องพอพี่น้อง อ่าโอเคเด้อน้องพ่อพี่น้องเนาะป้าโตน้องพ่อพี่น้องเพื่อนของเพื่อนนี่โตอออกโตอออกเนาะบ้านี้เนาะอ่าคิดเห็นตอนที่ว่าปุ๊บนาแดดปุ๊บฝนนาตอนนั้นเด้น้องพ่อพี่น้องจุดบุมี้บนอยู่บ้านี้เดินป้าโตอ่าใหญ่ขักก็ดีพี่น้องเอ้เนาะอ่านี่เด้ออ่าเพื่อนซานดันแป้นของเพื่อนมาเมื่อนั้นก็เห็ดเฮือนมาเมื่อนี้ก็ยังเห็ดเฮือนอยู่เนาะเห็ดฮอดเมื่อใดนี่ฮะโดยอาพ่อก็ไม่สบายดี โอ้ยเนอะหึ่งหึ่งประเทศสิเหลวเนี่ยฮะบ่โอ้มาสุดนั่นก็ยังเห็ดเทือนอยู่นี่เนาะเพื่อนนั่นเห็ดเพื่อนหาให้ก็แค่มีอากาเห็ดเอาแล้วอะไรโอ้เพื่อนเห็ดให้สำนี้เนี่ยก็เนี่ยอะไรที่ว่ามุกสืบแจกเห็ดเอาเองเนาะเนี่ยไหมันสิจุบสิงามเพื่อนว่านนะผมฟินลองเลยป้าบ่เห็ดบันไดนี่นี่ดิโอ้ยครังนั่นก็ข้างนั้นทีเห็ดบ่บันไดหรือว่าเห็ดเตยทางนี้เมืนบ่ โอ้เขาท่าอยู่ได้นี่เนาะพ่อพี่น้องเลยเออคือคือเห็ดเองบม่ได้น้องขายอยู่ตรงไม้แมนบ่อืมขายอยู่ได้เสียหนอพ่อพี่น้องเลยเออว่าเห็ดนี่ว่าเป็นอยู่นะที่แต่ว่าบุมีทืนแมนบ่แต่ว่าเครื่องนี่ได้แมนบ่ครบครบอยู่บ่หนิอืม อ๋อเอาคอยไปคอยไปเสนอหน้องเดือนเพิ่นยูแมนบ่เออเบิ่งดูพี่น้องเห็นแต่ในคลิปเนาะอ่าแล้วกับบได้เคยมาเห็นตัวจริงเพิ่นจักเทื่ออ่าเบิ Gerilim ่งดูนี่บ่น้องเดือนโอเคหนังสบายดีเนาะฮะสบายดีสบายดีเนาะพาไปพาไปขึ้นนั่งจับเจือบเนาะอ่าเออโมเป็นยังดอกบ่เป็นยังดอกเนาะอ่าอ่านั่งได้อยู่นั่งได้อยู่เออให้น้องๆได้สะ เน่องเดือนดิอายุจดพี่ได้เนาะสิบแปดสิบแปดปีบอเออมนี่วันมันยังก่อนมันมันพุดบอ๊รยิ่งชิ้าของเฮียนยังบอเออเรียกว่าเครื่องของได้ใช่เนาะได้ยู่บอแบบว่าประเภทพวกอาปุ่มพวกโซพวกเสื้อผ้านาเป้ได้แค่มีหรือบอบะ แต่ว่าน้องเดื่องขาดทั้งเงิน,งงน,นเออโอ้แต่ว่าปุ่มชอนนี่คือนะเป็นยังไงเป็นแจ,ก,นจกบ่อือ<ด>คืออันนี้คือคือ,คอน้องไปอยู่พุ่นอยู่สวรรค์บ่<ด>คือไปไกลใช่น,น้อง<ด>อเป็นห้องเยน็นโนข่าห้องเยน็นโนข่า หองเยี่ยนชนเท่านี่แบบได้หนอมัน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 แตกต่างกันกับแบบว่าหงเยียนแบบบ้านเฮาบอกกินนอนอยู่คนเลยโอ้กินนอนกินนอนนี่คือกินแบบว่าอ่าพันให้กินฟรีบอโอห้องเยียนอยู่สวรรค์อยู่ทางไหนกองหนอแบบว่ามันเป็นแบบว่ารัฐบาลหรือว่าเป็นคนหงเยียนหลัฐ โอ้โหแต่ว่าคนชอบค่คนชออ้เครื่องเสียพานะโอ้คนช่วยแบบว่าครอบครัวแบบว่าเออลำบากบ่โอ้แต่ว่าอยู่พุ่นเนี่ยคืออ่ามีจักรนาสั้นใช่้องมีตัวน้องน้องอยู่ในห้องได้เลยมอสีจมอสีมอสีเขานำซ้ำปลากินน้ำเพิ่นคือเวลาการนอนใะ่ไหน้องแบบว่ามีมูบ่จะคนห้องหนึ่ง โอ้นอนเดียนกันเลยมับงบอมีเนาพอไปโองบ้าบาลาอเองก็ได้เนะอืมหากหลายบ่หลายคนนี่บ่อยอยู่ยหลายหลายดิอ่ามีแต่นับตั้งแต่หอแงไล้วเนาะขึ้นมาม,หม .1 มอหอม .7 ม .1 หอม .7 คือคือทุกค,คนบ้านหันต้องได้กินนะั่นแหละอยู่หันต้องนอนหันเบิด์มันบออืมายบเป็นทั้งครอบครัวท<ม>ี่ว่าเออมีแนบบ่มีแนบปะปนกันไปบอ เออดโดูคืออันน่ะครอบครัวเฮาว่าเออเฮาบ่มีเนาะครอบครัวเฮาบ่มีจริงๆสิกะเฮาก็แบบว่าอ่าให้บอกได้งานเพิ่นเนาะได้เพิ่นจึงจุดจึงซวยเดือแบบนี้แม่นบ่บ่มีแต่ได้ไปเฮียนได้เพิ่นแล้วกใครมีกะเข้ากับ โอ้แบบไปเฮียนปกติเลยแม่นบ่เออแต่ว่าคือเฉพาะน้องเองนี่เพิ่นช่วยเลยแม่นบ um> ่เฮ็ดให้เฮ็ดให้จบเนาะเจ๊ะอืมดยโดยน้องพี่น้องเอ้ยอ้าวนั่นแหละเนาะอ่าติแต่คืออยู่บ้านเฮานี่น้องบ่ได้เฮียนเลยแม่นบ่มีแต่ไปเฮียนอยู่พุนเลยแม่นบ่อือคือตนี้อยู่อยู่อไดก็ ม่สี่น้องพพี่น้องอ่าหกเจ็ดเนาะอ่าอย่างสองสามปีเนาะเออเตือนเรือนได้หายได้ที่หายได้พอได้อยู่บ่เออนั่นแหละน้องพ่อพี่น้องก็เพราะว่าอ่าได้ยินแต่ว่าน้องเดือนน้องเดือนกับอีกอย่างก็ได้ยินแบบได้เห็นในคลิปเนาะอ่าได้เห็นในคลิปก็เลยแบบว่า อ่ามามื่อนี่ก็เห็นทั้งน้องเพิ่นก็เลยถามเลยน้องพี่น้องแต่ว่าคือเพิ่นเพิ่นเรื่องเงินในสฉนอกนงเงินแบบว่าเพิ่นเก็บขาเทอมโบหรือว่าเพิ่นเก็บน้ำเฮ้าอยู่บ่เงินออมีแต่แบบเงินเทาใส่แ็นบ่โอ้ดอยพี่น้องแต่ประเภทพวกกัน่าเื้มปุกซอนี่เฮบเบิดนี่หฮาเฮาบอกเพิ่นมันก็เป็นภาพคนจิตแจกให้โอ้ลายบ่่นแจกให้ ืเวลาก็คือเขาอาศัยน้ำฝนนี่เนาะคือพธอทั้งเมนี่คืออ่าบอได้คิดอุกอ้างปัญญามันบอในเรื่องแบบนี้มันบอเออไปส่งคู่คนสามตัวเรขยกื่อตัวเรียกไปบอกะไปวะโอ้เขียนจบมาสิไปเป็นแบบยังชะนองนี่ฮะอ่าสิไปเซโต้ยั่งโมโหบออืมัา เออไอนี้คือน้องเองมาแต่หึงนั่นี่มาอยู่บ้านนั้นนี่เดอนนี่เดินแปดเนาะเดินแปดกอีกบุลนีกประมาณจะเมื่อสิไะไไปน้อะกที่าวแปดสเก้าก็ไปโอ้สเปดเก้าใกล้ๆอีกสิมานี้โอ้ใกล้ได้ไงน้องพัวพีน้องโอ้เนาะใกล้นามอเจอจั่นขามาแล้ว ไปแล้วก็มันสชมูแชแบงสเครื่องใส่ขรื่องช่วยคนอืมแต่ว่าประเภทพวกแบบว่าเอออ่ะสบู่แชมพูอ่ะเรื่องประเภทพวกอ่าแบบนี้เขายังมีทันมีมหนบ้างเอออันนี้คือห้องอาศัยของห้องเองตัวนี้เนาะเพิ่นซิมบริเจก์บัตชูยางตัวนี้เนาะอืมเครื่างเครื่องเครื่องพวกกีฬากีฬานาประเภทพวกโอ้เป็นเป็นชุดชงเสื้อนี่เพิ่นให้ชื่อเองตัวนี้ไหมบ้าง เาดินกีฬาอะได้ชื่อเออแต่ว่าน้องดินอยู่บ่ลินปีเดียวลินปีการนี้โ <c oughs> อ,อ้โด้วยพี่น้องเลยกะคือปัจจุบันนี้ก็คือทั้งน้องเองก็ <c oughs> ยังอยู่นะเฮือนอยู่น้องพี่น้องอีกบุตรก็คือสิได์ไปลงสวรรค์นเนาะ <c oughs> ลงสวรรค์น,นี่คือพ่อไปชงบ่ <c oughs> ส่งฮอดละ3นี่แหละี่องแถวแถวนนขดแถวดได้อืมัพี่งก็มีแต่เฮียนเนาะอตะเแรกละใจนี่มักอยาเฮียนเลยมันบ่ฮอดยามเเนพอพี่น้องต้องนะเฮียนไว้พี่น้องเอยอ่าการศึกษานี่ก็ถือว่าอ่าดีพี่น้องเอยอ่า เห็นจบมาสิเป็นหรือบ่เป็นกัอ่าเรื่องนั้นกับยอรมันเนาะอ่าเราถึงอ่ามันจบกันอ่ามันจบจังหวะกันพี่น้องในตัวนั้นเนาะคือบริจิเด์เองนี่แหละพี่น้องในบริจิตต์เองจบคือกันอ่าแต่ว่ามันก็ขึ้นทุกคับสถานการณ์ทั้งครอบครัวเราแน่แหละอ่าแต่คือทางน้องเองนี่ก็คือว่าแน่แหละตั้งใจแน่แหละเนาะอ่าตั้งใจเฮียนเนาะฮะเห็นบอกอันนี้ก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนิดนี่กัเนาะอ่าเพิ่นสวยๆทั้งครอบครัวของน้องนี่กัอ่าแต่ที่ ยุ่นตอนฝนตกมาหนิแกนจนบมมีบนอยูอเ่เพื่ดนเนาะ <Okay. S 1> <laughs> มาเยี่ยมพอมาอยู่น้ำพอกับแม่หนี่ก็นจนโมมีนอนบนอยู่บนนอนพอื่อนอะไรพี่น้องเไงตัวนี้คือเป็นจะได้มีห้องเป็นของตัวเองเลยดีใจบ่ <c oughs> <c oughs> ดีใจนะพอพออ้อพี่น้องเไงอ่านี่แหละ <c oughs> อ่าเมื่อกี้มาน้ำกันกันกบบอเซนเพิ่นนั่นแหละกับทางทีมงานเนะาะบอเซนเพิ่นไปหาทาั้งเอานาทเพิ่น คือเห็นโยกหมอกกหมอกเกงหมอยังกินนี่เห็ดกินยังหมอน้ำไม้โอ้สีเกงน้ำไม้บ่าว<ด>เอออนี้น้องพี่น้องแต่ว่าคือหลักๆเลยนี่ที่ว่าจําเป็นที่ว่าเออน้องไปอยู่พุ่นนี่คืออีย่างนังน้นอบอกบอกแบบทางเอฟซีดูการนี้แต่เครื่องไส้ส่วนตัวเ,เครื่องไส้ส่วนตัวเดินแชมพูแผลบซักเครื่องโอ้ ประเภทนี้ทีว่าสําคัญเหมือนบอกส่งเสื่อนี่เขาคือว่าเนาะเขาต้องซื้อเองเหมือนบอกส่งเสื่อนักเรียนได้สนองเพิ่นเอาหายมันชิพอดีเขาบ่ลนะก็บเงินสินกับเพิ่นแทกแล้วก็เพิน่นไปยิบให้โอ้เห็เุแบบนี้เลยบยอกแต่ว่าปีหนึ่งอ่าแบบว่าเพิน่นเก็บค่าเทอมเพิน่นเก็บอยู่บ่หรือว่าเพิ่นบ่เก็บบ่ได้เก็บเอาแล้วน้องพ,พี่น้องคือดีแท้เนาะ <laughs> ơ, nó cứ xăm bội chịt hiền, bật ô chia cụp bì, vĩ đong, eh? ô mục can, noni nó. ưm, ăn không can, mèm không can, mèm không can, không ừm, ăn không can, mèm ba. ừm, ăn ừm, ăn không can, mèm ba. ừm, มาอยู len, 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 ่หันนอผู้หญิงนอนเดี่ยงกันเลยได้เนาะอ่าอ่าผู้หญิงกับมีมีผู้ชายอยู่บ่มีแต่อยู่คนละซันมันสามซันมีสามซันบ่อืมแบบหรือว่าแบบเออโม่หนึ่งม่สองม่สามแบบนี้คือนอนน้ำกันเลยเหมืนบ่หรือว่าแบบว่าอ่าบาิ่นแบบว่าคือไม่ญิงเนาะอ่าคือทางน้องเอิงมโมซีอ่าผู้หญิงโมหาผู้หญิงโมฮกแบบนี้คือแบบว่านอนน้ำกันเลยบ่ <C jin x> ได้ได้บอหากมีอยู่บ่ปัจจุบันเราคิดแบบว่าเออมอซีกับนอนแต้มมอซีเป็นเนมบ่มีนั่นกับมีมิมอซีนี้ต้องได้นอนแต้มมอซีโอ้มันจะบูปนกันเนาะอ๋อมันจะเปลี่ยนมูไฟมูมันได้พี่น้องอ่าที่ไฟที่มันคือว่าเน่เนาะกับนอนเฉพาะห้องเฮาเนาะมอซีกับเฉพาะแต้มมอซีเฮาเนาะพี่น้องมันคือสิลายอยู่เบื้งนี่เนาะอือ การผู้ที่ว่าเพิ่นมีเพิ่นกะอ่าก็ใคร่แนกว่าเฮาแม่นบ่อืมแต่ว่าสิ่งที่จําเป็นก็คือเรื่องอะข้าของเครื่องใช้อ่าประจําตัวเฮาเนาะอืมเอาอาจไก็ตั้งใจเียนเด้อน้องเด้อจบมาากนหยังยังบ่จักด้อ้ายันว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอ๋อจบลงมาก็ตั้งใจให้แน่เนาะอ่าเฮ็ดอีหยังเป็นอีหยังก็ตามแต่เนาะพอพี่น้องขอเพียงแบบว่าเออหาเงินหาคำอ่าซอยพ่อกับแม่ให้พ่อกับแมยย่ใช้นั่นแหละอ่าเป็นจังได๋ก็ยามันเนาะอืมก็คือไปนี่คือแบบบ่ได้แบบว่ามามาเยี่ยมพ่อกับแม่นี่คืออันน่ะเป็นแบบใ้เนาะเดือนนึงหรือว่าแบบดเดือนนึงมาเท่านึงหรือว่า จนฮอดยามเพิ่นพักเพิ่นเลยจัได้มาอ๋อเจ้าทิพย์จะมาได้แต่ว่าไปให้ไปไปท่านเนาะอืมโดยอเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่อันน่ะเว้ามานําเนาะพอพี่น้องเอ้ยเอ่อนั่นแหละก็คืออันน่ะเฮา่นว่าเฮามีเรื่องอ่จําเป็นทั้งครอบครัวเนาะอ่าก็มาเยี่ยมได้เนาะ เป็น,นวันเสาร์วันอาทิตย์คือกันเน,ะนเาะแมนบมคืออนะ่ะเขาจ้างรถโดยสารไปจากกันน่ลักสามจหดหดอ่ะหงเฮียนนี่เบิร์ตอะไรเนาะหาสิบโอ้หาสิบมเมนบ่โอ้ก็ถือว่าธรรมดาอยู่แต่น้องพอพี่น้องมีแต่ว่าคนว่าน้องเดินไปแล้วพอกับเม่กับงอมกับน้องกับนุ่มได้หนิเนาะคือมาแบบนี้ได้สาเหตุอย่างี้สาจะเมยเนี่ฮะ เออปลูกมันพร้อมบ่ะล,ลายบ่บมันนะเอแต่ยน้านมันาม็นบ่มเพราะเห็นเขาเจ้านี่อ่าปลูกมันหลายแล้วก็บยีนคาว,วา่าอ้ปีนี้ฝนตกายน้ำมันเน่ามาฉันเนาะแต่ว่าคือทางน้องเองก็มีมันบ่<ด>เอ๋อ,อจากไี้กะเป็นกำลังใจให้เนาะ บนเรนเอาพูดแล้วว่าเนาะมมีแต่ว่าเอาเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้อเนาะเพราะว่าการทำกันเฮียนคือว่าเนี่ยไปเฮียนใครกลัวเฮาเอ่อเทียนแบบคือบูจิตเนาะพอพี่น้องบูจิตเกียเฮียนแบบว่ารัฐบาลคือกันแต่ว่ามันมาเป็นโครงการเนาะมันเป็นแบบว่าฮรงเทียนแบบว่า อ่าสี่ประเด็นน้พีองเลยรัฐบาลเพิ่มแบบตามโงการยุ่งเหยนนั่นแหละแต่วบางบริษัทโครงการคือทางโรงเรือนเพิ่นคือทางโรงเรือนนี่คือแบบยุ่งเฮียนโดยเฉพาะเลยเนาะแบบยุ่งเฮียนแบบซวยเรือเลยเฉพาะเลยม่เนาะคือทางบจเดือนปีปีหนึ่งต้องได้เสียค่าเทอมเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้บริษัเสียค่าเทอมเลยนี่เนาะแต่ว่าจบออกมาหนี่งกามารถ อไปหันไปนี้ได้คือกันกับแบบว่าฮงเฮียนเขาทําคือกันนี่นะโดยโออดย,ดยเพื่นกระชอนดีอยู่แล้วว่าครูอาจารย์กระไลเนาะอเอาเอาเอาสวยๆสวยๆเพียงกำลังใจให้น้นอ,นนอ,องพ่อพี่น้องคือไปอีกลบนี้ก็จนเท่าเพิ่มเพิ่มเพิ่เนาะ โอ้ตัวน้อยดังคือถือว่าไปอยู่พุ่นตั้งแต่ประมาณจักปีน้องตั้งแต่ม้อนหนึ่งตั้งแต่ม้อนนึงเลยบ่อ่าคือประเภทพวกผสมได้ส์น้องเย็นอยู่ชังไหนอยู่บ้านโอ้ผู้ได้พาเอาน้องไปครูอยู่แม่ไอครูอยู่บ้านไอครูอยู่บ้านบ่เพิ่นเห็นไหมเออครอบครัวเขาเป็นเนี่นี่เหมือนบ่เพิ่นก็ได้อยากอยากแนะนำอยากส่งเสริมเหมือนบ่อืม เอมีตัวเลขอีกบ่างโอ้โด้วยด้อยพี่้องไงอ้เออได้ยินเนอะแต่พอพอได้หูจกักได้แต่หนี่เนาะอ่าเพิ่นมีตัวเลขมาแล้วกแต่พ่นอ่ามาเลือกบ่เดี๋ยวว่าพันถามห้องเม,มนบ่อ่าว่าคุณผู้ใดสิไปเมนบ่เออน้องเด็ก็ได้ตัดสินใจเนาะอืออ๋อแต่เรามีแต่ว่าตั้งใจเนอแต่ว่า,าความสามารถได้ใช่ความสามารถของเจ้าของได้ อ่าอยังนี er ่คิดอะไรคิดเห็นอยู่บ่ฟอนได้สิคไปพูดได้สิบทดพอนบดสังกพอน้ำข้าวเจ้าอยู่บ่อ่าห้องลำได้สะคฮ้ยนววะเนาะพี่น้องยามาันเป็นความสามารถได้สนะเนาะอ่านกเคียนเป็นไห้แสดงความสามารถออกมาได้นะพี่น้องแต่ว่าพอน้ำแบบว่าเออห้องเฮ้าอ่าแบบว่าเอาขนมกะแน่นนี่ก็ถือว่า มีสุนทร龙นอยู ai, ่เนาะบ้าแต่กีว่ามีความสามารถทางด้านการเพลงเนี่ยเนาะพอพี่น้องสใจน้องคนนานๆจัดมาจากผลงานเพลงสะดอกเนาะเออเอาจังไดกะสู้ๆโดนน้องเด้ออดเอาเนาะจังไดกะพี่ลังใจให้ได้ทางนาาบอยจิติงก็ได้พี่น้องเองโดนโดนเถื่อเข้ามา อ่าพนได้โอกาสหน้าพ่นได้สิเขามาเยีมยมายามแต่ว่าสิ่งที่สําคัญอ่าสุดๆดคือแบบว่าอ่าจะเป็นต้องใช่ก็จะเป็นทั้งเรื่องแบบอ่าเขาของเครื่องใช้เขาส่วนตัวเฮาเนาะอืมคือเรื่องอุปกรณ์การแงนกําเพียนนี่คือโบโบปันไดเพราะว่าพันไดแจกเขาไปแล้วเนาะปีนี้พันแจกแหละยังยังมาทันไปอืมท้าไปแล้วพันจังแจกแม่นบ่แจกแต่หนึ่งนี่ก็นานเบิดได้เนาะ อ๋อ,อสะเปลี่นอเอาไงก็มีแต่ว่าอ่าเป็นกำลังใจให้เด้ออ่ามาถามน้องคนก่อนนะว่าษัทน,น้องอมีอนาอ่าปิมโซเดบ่อ่าแต่ว่าคือทางน้องคนก็ว่าาเอาบต้องกังวลในเรื่องแบบนี้เนาะถือว่าโชคดีเติบพี่น้องเอาไงถือว่ามีอ่าแบบโครงการแบบนี้เนาะอ่าให้ทาง น้องเดือนเพิ่นได้ไปเฮียนมีแต่ว่าตั้งใจเฮียนให้มันจบอ่าแต่ว่าคืออ่าโทรศัพท์มีแล้วว่าอ่า <c oughs> ติดต่อมหาพอกเมอ่าเวลาไปหันไปน,นี่มีานะเรื่องหรือว่าแบบอยากโทรมาดินน้ำพอน้ำเมมีเนาะเอานาอพอพี่น้องอาหารสะดวกสบายขึ้นี่ดิเนาะเอาโอเคเด้อน้องเด้อกบาบ่มีอย่างไรมันเองก็นนไดนาะพอพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปหาทั้งครอบครัวของอานาเอือนาถุนก่อนอามาเมรีกะมาเยี่ยมมายามาพุ่นแหละไอ้กับบุมมีนักผังเลตอดเนาะนี่ก <t> ็ได้โอ้ยน้องพอพี่น้องเลยพุ่นแหละกินแกงน้ำไมมบ่เมนี <t> พูนแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวสิอาานเอาเงินพ่อให้เพิ่นไปนอาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะอยู่บ้านเท่ามีอย่างแน่นอะมีนั่นอยู่บ่ อ่ามีของกินเซ็ตๆอยู่บ่บ้านเฮาเนี้ยนีเ่เดือเพอปิ้งไก่แน่เนาะเอาเอาโอเคจังใดกะคือว่าเด้นนอเนาะพ่อพี่น,อออน,น,น้องไอ้บรจิตต์งมามื้นอนีอ้กับ่มีอ่าของฝากของต้อนอ่าแต่กะสิเอาเงินให้น้องเพิน่นอา่าพอได้อา่าซื้อในอยู่ในกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินของทางบ่จิตตเนนอ,งองเ,งเ,องงเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าถึงสิบ่หลายแต่ว่าอยากให้น้องเพิ่นคือกันเนาะอ่าโดนเทื่อแล้วกับ่เคยพ่อเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเอาโอเคน้องหนาวโดยโดย ดูอ <Ooh, okay. S 3> ่ะโดยโดยอ้าขอบใจขอบใจคุณแหล่จะงไรกระชู้ตั้งใจเฮียนเด้อโอเคอ้าสบายดีโดยอ้าน้องพ่อพี่น้องคือประมาณนี้แหละคือทางบ้านจิเองก็คือใชได้พอตัวอ่าไปเวียกโตอันนี้ก็เรื่องทางครอบครัวของเมย์พ่นนี่ก็ถือว่าถือว่าโอเคแมนบ่คือแบบว่าบ่ได้ละหมาคือเมื่อก่อนปรนไายนบ่บาดนี้ นมข้าวกินนำมากนําเข้ากินโอ้ยโอดได้บ่หมดอืมหมดได้จังได๋บดนี้มันหดแล้วหาคุจิรอโอเดี๋ยวนี้ยังหาุจิรออยู่บ่คุจิรออ่าไปแลกเปลี่ยนเนาะอืมอ๋อจังได๋ก็สู้ได้ซเนาะแม่เนาะอ่าแต่ว่าหลักๆเลยนี่กเค้าเนาะนี่เนาะนีืนงามดบ่มีข้าแล้วบดนี้เนาะโอ้ยเนาะพพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเห็ดจังได้อีนี่เนาะโอ้เฮือนเบนขักกะดีอีนี่เนาะพอพี่น้องเบิ่งลูกฮะโอ้ตะกวงขักกะดีเมย์ลายเช่าอีกนี่เนาะกวางแร้แบบนี้เนาะไปเสร้ดพ่อกับแม่เด้อเอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเอาสบายดีสบายดีเนาะอ่าคือสีประมาณนี้เนาะพอพี่น้องทางบุญเองคือสิได้ข้อตัว จบคลิปก่อนพี่น้องเอกจากในก็เก่าขอบุญขอบคุณทั้งนานาพ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่เขามาติดตามมาชมเด้อนะครับพี่น้องเอกจากในกาเป็นงกำลังใจให้ทั้งนานาบัจิตนะฮะด้วกัทั้งครอบครัวของน้องเดือนเพลินเนาะของพี่น้องเอกสำหรับคลิปนี้เนาะทางบัจิตเองขอลาพี่ลน้องไปก่อนขอให้เอฟซีปัตตุกุลทุกคนอยู่ดีมีเฮบัจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อนะครับพี่น้องเอก